สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สินค้าถึงเราแล้วนะครับมา2กล่องนะครับ ซื้อโฟที1กล่อง แถม เสื้อ1ตัวนะครับ1กล่องปกติจะ 6,000 ครับ เราขายอยู่ 4,500 บาทครับ ใช้ได้150ถึง200ไร่นะครับ อันนี้โฟซอยนะครับโฟซอยนี้ก็คือบำรุงดินนะครับ ดินเสื่อมสภาพหลังจากเราใช้งาน ดินมาเป็นเวลานานๆเราก็สมควรที่จะใช้โฟซอยนะครับ บำรุงดินนะครับ ตัวอะมิโนแบ็กนี้ขวด 1,000 ซีซีนะครับ เราขายอยู่ 1,900 นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ booster นะครับ booster ครับ ช่วยให้รากขาวรากยาว ครับ ป้องกันโรคพืชได้ด้วยนะครับเป็นไคโตซานบริสุทธิ์นะครับ วันนี้ใครโทรมา จัดไปเลยนะครับ 4T 1กล่อง เสื้อ1ตัว ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับโอเคนะครับวันนี้รับของจาก คลังสดๆร้อนๆนะครับส่งถึง